สวัสดีครับวันนี้ร้านวอวัสดุเกษตรยนต์นะครับมีสินค้าเข้าใหม่มานำเสนอนะครับเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์ หนึ่งแปด นะครับคันนี้รถจดทะเบียนปีหกสิบนะครับผมรถคันนี้นี่มีอุปกรณ์ต่อพ่วงให้สองชิ้น นะครับ คือใบมีดหน้าและโรตารี่นะครับจะเป็นโรตารี่คู่ตัวแท้ตาช้างนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า พร้อมย้อยปั่นนะครับ รถเช็คเก็บงานให้ พร้อมใช้งานนะครับ น้ำมันเครื่อง กรองเครื่อง กรองโซล่านะครับแล้วกรองไฮดรอลิกน้ำมันไฮดรอลิกเราเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ครบชุดใหญ่นะครับ คันนี้สีสันเดิมนะครับล้างสีขัดยาสีเดิมๆจากโรงงาน นะครับผม ทดลองฟังเสียงเครื่องนะครับแล้วก็ดูไอเครื่องดูแรงดันหม้อน้ำแล้วดูทดสอบระบบไฮดรอลิกในการวิ่งกันดูนะครับผมโอเคครับ ช่างมาเปิดเลยครับ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับเสียงเครื่องนิ่มๆ สีสันเดิมๆ mark มีทุกจุดนะครับ mark มีทุกจุด นี้เดี๋ยวเรามาดูแรงดันน้ำกันครับ ยาหล่อเย็นเราเปลี่ยนถ่ายใหม่ มาดูแรงดันเครื่องกัน เครื่องดีนะครับไม่มีไอ นะครับเดี๋ยวมาทดสอบนะครับทดสอบในการขับกัน ตอนนี้ระบบใบมีดหน้านะครับก็บอก high speed ขึ้นไวลงไวนะครับผมตอนนี้ไม่ต้องเร่งเครื่อง ระบบไฮดรอลิกหลังขึ้นลงปกตินะครับยกสูงมาตรฐานของโรงงานนะครับ มาทดสอบ ในการขับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมเฟืองท้ายเงียบนะครับเฟืองท้ายเงียบ ระบบคันนี้พร้อมใช้งานนะครับเช็คให้เรียบร้อย ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับลองเข้ามาดูที่ร้านได้เลย คันนี้รถสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาลองโฟวินกันนะครับโฟวินหน้านะครับ โฟวินหน้านะครับใช้งานได้ปกติ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ หมดปกตินะครับผม นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมเชิญเข้ามาดูได้ที่ร้านวอวัสดุเกษตรยนต์นะครับ สาขาหนึ่งนะครับ บ้านวังน้ำใส อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ส่วนสาขาที่สองอยู่ถนนเส้นเลี่ยงเมืองพิษณุโลกนะครับ จากสี่แยกหนองอ้อมมอยเรสวนที่จะไปอินโดจีนนะครับผมคันนี้ราคานะครับสามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ จัดส่งฟรีให้ สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับผม ติดต่อได้ที่ช่องทางทางเพจ Facebook คืออาร์ต วอวัสดุเกษตรยนต์นะครับผมและได้ที่ช่องทางอ่า YouTube อาร์ตแทรกเตอร์ นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเบอร์โทรติดต่อครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง สาม ห้า ศูนย์ เก้า สาม สอง หก สาม ห้า หก หนึ่ง สี่ นะครับผมรีบโทรมาครับ เดี๋ยวมีส่วนลดให้มากมาย ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ